แนะนำท่าออกกำลังกายสำหรับแกนกลางลำตัว Bridge Exercise นอนราบไปกับพื้น แขนทั้งสองข้างแนบลำตัว ชันเข่าขึ้นเล็กน้อย 10 ครั้ง 3 เซต Single Leg Bridge Exercise นอนราบกับพื้น แขนแนบลำตัว ขาชันหนึ่งข้าง และอีกข้างยกขึ้น 10 ครั้ง 3 เซต Plank มือทั้งสองข้างทำมุมตั้งฉาก ขาเหยียดตรง หน้ามองไปข้างหน้า ค้างไว้ 30 วินาที 3 เซต Single Leg Plank มือทั้งสองข้างทำมุมตั้งฉาก ขาเหยียดตรง ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง หน้ามองตรงไปข้างหน้า ทำค้างไว้ 30 วินาที 3 เซต Side Plank นอนหันตัวไปด้านข้าง มือตั้งฉาก ขาชิดกัน ยกตัวขึ้น ทำค้างไว้ 30 วินาที 3 เซต Single Leg Side Plank หันตัวไปด้านข้าง มือตั้งฉาก ขาแยกออกจากกัน ทำค้างไว้ 30 วินาที 3 เซต Crunch นอนราบไปกับพื้น มือประสานที่ท้ายทอย ชันเข่าขึ้น ดึงหัวไหล่ขึ้นไปหาหัวเข่า ทำ 10 ครั้ง 3 เซต Double Crunch นอนราบไปกับพื้น มือประสานที่ท้ายทอย ยกเข่าขึ้น ดึงหัวเข่าและไหล่เข้าหากัน ทำ 10 ครั้ง 3 เซต Heel Touch นอนราบไปกับพื้น ยกไหล่ขึ้นเล็กน้อย ใช้มือแตะสลับซ้ายขวา 10 ครั้ง 3 เซต Scissor Kick นอนราบไปกับพื้น ใช้มือทั้งสองข้างวางใต้ก้นกบ และเตะขาสลับไปมา ทำ 10 ครั้ง 3 เซต Bicycle นอนราบไปกับพื้น มือประสานท้ายทอย ดึงหัวไหล่และเข่าเข้าหากันในทิศตรงข้าม ทำ 10 ครั้ง 3 เซต Push Up แขนเหยียดตรง ขาไม่งอ หน้ามองตรงไปข้างหน้า ให้หน้าอกถึงพื้นแล้วค่อยขึ้น 10 ครั้ง 3 เซต Diamond Push Up ใช้มือประสานกันเป็นรูปสามเหลี่ยม ขาเหยียดตรงไม่งอ ขึ้นสุดลงสุด หน้ามองตรง ทำ 10 ครั้ง 3 เซต Single Leg Push Up แขนเหยียดตรง ขาไม่งอ ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง และทำการ Push Up 10 ครั้ง 3 เซต Scapular Push Up แขนเหยียดตรง ขาไม่งอ ทำการดึงสะบักเข้าหากัน ทำ 10 ครั้ง 3 เซต